เรื่อง กฎในการรับจ้างทำความสะอาดบ้านต่างๆในเขตคิซารางิ บ้านหลังที่สิบ เหล่าภาพและจิตรกรหญิง ถึงคุณพนักงานเรคิเซนทาบิ จากการทำความสะอาดในบ้านหลังที่แล้ว ทางเราก็ได้ทราบมาว่า ตัวคุณนั้นเกือบจะเอาตัวเองไม่รอดในบ้านของคุณเอ็นเอ็นระ แต่ก็ยังนับว่าเป็นโชคดีที่คุณสามารถออกจากประตูรั้วบ้านได้อย่างหวุดหวิด ก่อนที่คุณเอ็นเอ็นระจะมาถึงตัวคุณ ทางเราหวังว่าคุณจะยังเก็บหน้ากากกันควันที่ได้ซื้อมาจากร้านโนโรอิไนเอาไว้ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกเมื่อ หากว่าคุณจำเป็นต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นอีก แล้วก็อีกอย่าง ทางเราขอขอบคุณที่คุณทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมาโดยตลอด นี่ก็ครบสองเดือนแล้วสินะที่คุณทำงานพิเศษให้กับบริษัทของเรา แต่ว่านะคุณเรคิ หลังจากที่คุณเสร็จกับบ้านหลังที่สิบนี้แล้ว ทางเราก็คงจะต้องขอให้คุณพักรับงานทำความสะอาดที่เขตคิซารากินี้ไปชั่วคราวก่อน และหากครบกำหนดพักงานจากเขตนี้เมื่อไหร่ ตัวคุณก็สามารถกลับมารับมันต่อได้ทันที เอาละนะ เรามาเข้าเนื้อหาของงานครั้งนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งความยากง่ายของงานในครั้งนี้นั้น มันก็ขึ้นกับอารมณ์ต่างๆของผู้อยู่อาศัยรายนี้ล้วนๆเลย และขอบอกไว้เลยว่าเขาคนนี้ก็เป็นตัวอันตรายไม่ต่างจากคนอื่นๆเช่นกัน อย่างไรก็ตาม รบกวนอ่านกฎระเบียบต่างๆอย่างเคร่งครัดดังที่เธอเคยทำมาตลอดด้วยล่ะ ข้อมูลงานและกฎระเบียบต่างๆชื่อผู้ใช้บริการ เคชิคิ อุจิกะ ที่อยู่บ้าน บ้านเลขที่ สี่ศูนย์แปด ถนนชิโด เขตคิซารากิ โตเกียว ตัวของเคชิคิ อุจิกะนั้นเธอเคยเป็นจิตรกรหญิงชื่อดัง ก่อนที่เธอจะตกอับเพราะการโกงของลูกค้าคนหนึ่งของเธอ เมื่อได้รู้แบบนี้แล้วก็โปรดระวังจิตใจกับอารมณ์ที่ไม่มั่นคงของเธอเอาไว้ด้วยล่ะ อิจิ กฎข้อที่หนึ่ง บ้านของคุณเคชิคินั้น จะเป็นบ้านสีขาวหลังคาสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งเป็นบ้านที่เราจะได้พบเห็นทั่วไปในญี่ปุ่นยุคปัจจุบันแต่บรรยากาศรอบบ้านนั้น จะอึมครึมไม่ต่างจากบ้านโคมุราสกิ เมื่อคุณได้มายืนอยู่ที่หน้าประตูรั้วแล้วก็ให้คุณลองกดออดที่ใกล้ๆดู ซึ่งถ้าคุณกดไปแล้วแต่ประตูไม่ยอมเปิดออกแล้วก็ นั่นแสดงว่าคุณเคชิคิไม่มีอารมณ์จะต้อนรับคุณ และขอให้คุณลองกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ นี่ กฎ ข้อที่สอง หากว่าคุณกดออดแล้วประตูเปิด นั่นก็แสดงว่าคุณเคชิคิกำลังอารมณ์ดีอยู่ ทำให้เมื่อคุณเข้ามาในเขตบ้านของเธอแล้ว คุณจึงสามารถเปิดประตูเข้าบ้านของเธอได้ทันที เมื่อเปิดเข้าไป คุณจะพบกับทางยาวที่เต็มไปด้วยภาพวาดติดกำแพงทั้งสองด้าน ถึงตอนนี้ก็จงสังเกตรอบตัวให้ดี เพราะในกฎข้อนี้มันก็อาจจะมีข้อย่อยอยู่ด้วย ถ้าหากว่าคุณได้พบเห็นหนึ่งในสามสีของผนังบ้านหลังนี้ล่ะนะ ข้อย่อยแรก หากว่าคุณพบกับผนังบ้านสีน้ำเงิน นั่นหมายความว่า คุณเคชิคิกำลังอารมณ์ดีกับภาพวาดของเธออยู่ และจะปล่อยให้คุณเดินไปมาในบ้านโดยที่คุณจะไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเลย ข้อที่สอง หากคุณพบกับผนังบ้านสีแดง นั่นหมายความว่าคุณเคชิคิกำลังอารมณ์ไม่ดีกับภาพที่เธอวาดอยู่ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากในขณะที่คุณสัญจรไปมาภายในบ้าน สั่ง กฎ ข้อที่สาม คุณจะไม่มีทางพบตัวคุณเคชิคิในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเธอคนนี้จะทิ้งไว้แค่กระดาษใบหนึ่ง ซึ่งถูกแปะไว้ที่ผนังด้านซ้ายมือคุณเท่านั้น โดยที่ภายในนั้นคุณเคชิคิจะระบุจุดทำความสะอาดทั้งสามจุดไว้ให้คุณ อ้อ แล้วตอนที่คุณหยิบกระดาษจากผนังนะก็อย่าได้มือบอนไปแตะต้องภาพต่างๆในบ้านหากว่าไม่จำเป็น ขอให้คุณรู้เอาไว้ ว่าคุณเคชิคิกำลังเฝ้ามองคุณผ่านรูปในบ้านทั้งหมด ยง กฎ ข้อที่สี่ การทำความสะอาดบ้านหลังนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสามจุด คือ ห้องเก็บอุปกรณ์ ห้องเก็บภาพ และห้องหนังสือ ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีกฎย่อยๆอธิบายเอาไว้ ดังต่อไปนี้ ห้องแรก การทำความสะอาดห้องเก็บอุปกรณ์ โดยสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเมื่อเข้าไปในห้องนั้นก็คือ คุณต้องเงยหน้าขึ้นไปมองที่เพดาน และถ้าหากเพดานที่คุณได้เห็นในตอนนั้นมันคือรูปทิวทัศน์ของท้องฟ้ากลางคืนแล้วก็ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดได้ตามปกติ แต่ถ้าหากคุณได้เห็นรูปของตัวเองอยู่บนนั้นแล้วก็ ให้คุณยกเลิกการทำความสะอาดห้องนี้ทันที เพราะนั่นหมายความว่าตัวของคุณเคชิคิเริ่มจะอยากได้คุณ มาเป็นหนึ่งในผลงานของบ้านเธอแล้วนะสิ ในระหว่างที่คุณทำความสะอาดอยู่ ถ้าหากคุณได้เห็นพู่กันเข้าแล้วก็ กรุณาล้างพู่กันและเปลี่ยนน้ำให้เธอด้วย เพราะบางทีเมื่อคุณเคชิคิวาดภาพเสร็จแล้ว เธอก็อาจจะลืมล้างพู่กันและเปลี่ยนน้ำ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะ ว่าคุณจะต้องเดินไปเปลี่ยนน้ำไกล เพราะก๊อกน้ำน่ะ มันได้ถูกติดตั้งอยู่ในตัวห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระวังรูปปั้นเดวิดที่มุมห้องไว้ให้ดีล่ะ เพราะมันน่ะจะคอยจับตาดูพฤติกรรมของคุณอยู่ตลอด และมันก็จะหันหน้าตามทิศทางที่คุณเดินอยู่ในห้องด้วย และเมื่อไหร่ที่คุณเกิดทำอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งในห้องพังขึ้นมา มันก็ไม่ลังเลที่จะวิ่งเข้าไปหักคอคุณเดี๋ยวนั้นทันที ห้องที่สอง การทำความสะอาดห้องเก็บภาพ ด้วยความที่ห้องนี้คือห้องเก็บภาพ ดังนั้นมันจึงได้เต็มไปด้วยภาพที่คุณเคชิคิยังวาดไม่เสร็จ ส่วนภาพที่เธอวาดเสร็จแล้ว เธอจะนำไปติดไว้บนผนังบ้าน หรือไม่ เธอก็จะเก็บไว้ที่ห้องชั้นใต้ดิน ในระหว่างการทำงาน ถ้าหากคุณเจอภาพที่วาดเสร็จแล้วถูกใส่กรอบเอาไว้ ก็ให้คุณหยิบภาพมาคลุมภาพนั้นไว้ซะ เพราะในทุกขณะที่คุณอยู่ในห้องนี้ คุณก็จะรู้สึกถึงสายตาบางอย่างที่กำลังจ้องมองมาที่ตัวคุณ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่เป็นผู้คนในรูปภาพที่กำลังเฝ้าดูคุณอยู่ ฉะนั้นก็ขอให้คุณตั้งสติให้ดี และจงตั้งใจทำงานของคุณต่อไป หากว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายสิ่งของในห้องเพื่อเข้าไปทำความสะอาดณจุดใดจุดหนึ่ง ก็ขอให้คุณเคลื่อนย้ายสิ่งนั้นกลับมาไว้ที่เดิม เมื่อคุณได้ทำความสะอาดจุดนั้นเสร็จแล้ว ห้องสุดท้าย การทำความสะอาดห้องหนังสือ ภายในห้องหนังสือนั้น เมื่อคุณเข้าไปแล้ว คุณก็จะได้เจอกับรูปที่แปะอยู่บนผนังด้านหน้า และถ้าหากรูปที่คุณได้เจอคือหนึ่งในสามรูปนี้ล่ะก็ ก็ขอให้คุณปฏิบัติตามข้อย่อยเหล่านี้อย่างเคร่งครัด รูปที่หนึ่ง รูปโมนาลิซา ทันทีที่คุณได้เจอเข้ากับรูปนี้ ความอันตรายทั้งหมดก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ฉะนั้นในระหว่างที่คุณทำความสะอาดอยู่ แล้วเกิดได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลขึ้นแล้วก็ ให้คุณรีบเงยหน้าขึ้นมองรูปโมนาลิซาทันที ถ้าหากว่าในตอนนั้น โมนาลิซามีตาและปากที่กลวงโบเป็นสีดำ ก็ให้คุณรีบวิ่งออกจากห้องให้เร็วที่สุด เพราะนั่นน่ะคือสัญญาณว่าโมนาลิซากำลังจะออกมาจากกรอบภาพครึ่งตัว และเริ่มคลานไล่ตามคุณแล้วอย่างแน่นอน รูปที่สอง The Scream หรือ เสียงกรีดร้อง ถ้าหากคุณได้เจอเข้ากับภาพนี้ ความอันตรายของมันก็จะลดลงมาจากภาพแรกนิดหน่อย เพราะสิ่งที่คุณจะต้องทำในคราวนี้ มันก็ง่ายแสนง่าย ขอเพียงแค่คุณอย่าได้เอามือไปแตะต้องมัน เพราะเมื่อไหร่ที่ปลายนิ้วของคุณสัมผัสลงบนผืนภาพ เจ้าภาพ The Scream ก็จะส่งเสียงกรีดร้องที่ดังลั่นออกมา ซึ่งอานุภาพเสียงของมันก็มีพลังมากพอที่จะฉีกแก้วหูของคุณให้ขาดกระจุย และนอกจากที่เราห้ามคุณแตะมันแล้ว ก็อย่าได้เข้าไปใกล้มันให้มากนักล่ะ เพราะถ้าหากคุณเข้าไปใกล้มันมากเกินไป เจ้าสิ่งที่อยู่ในภาพ The Scream ก็จะพุ่งแขนออกมาจับตัวคุณ และลากคุณเข้าไปในภาพ เพื่อนำคุณมาทำเป็น The Scream คนต่อไป ภาพที่สาม The Starry Night หรือ ราตรีประดับดาว หากว่ารูปที่คุณได้เจอคือรูปนี้ล่ะก็ นั่นก็แสดงว่าตัวคุณได้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว ขอเพียงแค่คุณไม่แตะต้องรูปนั้นก็พอ และการทำความสะอาดในห้องนี้ก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งหากรูปนี้เริ่มที่จะเปล่งแสง นั่นก็แสดงว่าคุณเคชิคิที่กำลังเฝ้าดูคุณอยู่นั้นกำลังประทับใจในตัวคุณอยู่มาก แล้วก็อย่างสุดท้าย หนังสือในห้องนี้น่ะ ห้ามหยิบอ่านโดยเด็ดขาด และอย่าให้คุณเคชิคิจับได้ว่าตัวคุณกำลังแอบอู้งานอยู่ โก กฎ ข้อที่ห้า เมื่อคุณได้ทำงานจนเสร็จหมดแล้ว ค่าจ้างของคุณก็จะถูกวางไว้ในตู้ลิ้นชักที่ถูกตั้งไว้หน้าห้องหนังสือ ซึ่งมันก็คือเงินจำนวน แปดพันห้าร้อย เยนที่ถูกใส่ไว้ในซองสีชมพูอ่อน เมื่อเจอแล้วก็ให้คุณรีบหยิบมันและรีบเดินไปที่ทางออกซะ โรคุ กฎ ข้อที่หก ในระหว่างที่คุณกำลังเดินออกจากบ้าน แล้วผนังในบ้านเริ่มจะกลายเป็นสีดำแล้วก็ ให้คุณรีบวิ่งไปที่ทางออกให้ไวที่สุด เพราะนั่นหมายความว่าคุณเคชิคิกำลังอารมณ์ไม่ดีสุดๆ หรือไม่ เธอก็กำลังต้องการตัวคุณมากๆ และแน่นอนว่าอารมณ์ที่แปรปรวนของเธอนั้น มันก็จะส่งผลต่อรูปภาพทั้งหมดในบ้านหลังนี้ เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็อย่ามัวแต่โอ้เอ และปล่อยให้คนที่คลานจากภาพทั้งหมดในบ้านรุมจับตัวคุณเอาไว้ได้ นั่นน่ะ กฎข้อที่เจ็ด ในระหว่างที่กำลังวิ่งหนีอยู่ก็ขอให้คุณมองแค่ทางข้างหน้าเท่านั้น อย่าได้หันมองไปที่รูปภาพที่ถูกติดอยู่บนผนัง เพราะว่าพวกมันในตอนนี้กำลังกลายสภาพเป็นภาพที่จะต้องติดตาคุณไปตลอดอย่างแน่นอน ฮัชิ กฎ ข้อที่แปด ตัวคุณจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อคุณได้ออกจากบ้านแล้วเท่านั้น ส่วนว่าประตูรั้วจะยอมให้คุณออกไปหรือไม่ นั่นก็เป็นอีกเรื่อง เพราะถ้าคุณเคชิคิยังคงอยากได้ตัวคุณอยู่ เธอก็จะไม่ยอมเปิดประตูรั้วให้คุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้ก็จงปีนข้ามรั้วบ้านไปซะ และนี่คือกฎทั้งหมดที่คุณต้องทำในบ้านของคุณเคชิคิ เรารู้ดี ว่าอารมณ์ของเธอนั้นมันค่อนข้างจะทำให้คุณลำบากใจ แต่อย่างไรก็ดีทางเราก็ขออวยพรให้คุณโชคดีกับงานชิ้นที่สิบที่คุณได้รับไปจากเรา จดหมายถึงผู้จัดการ เรียนผู้จัดการบริษัทไคโด ฉันพอจะทราบอยู่นะที่คุณให้ฉันพักงานจากเขตนี้ชั่วคราวเนี่ยมันคงจะเป็นเพราะคุณกำลังเป็นห่วงฉันอยู่จริงๆยังไงซะฉันก็ขอขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงจากคุณนะคะ แต่ฉันขอเดานะว่าคุณไคโดคงยังไม่ทราบถึงวิธีการเดินทางไปมาระหว่างจังหวัดของฉัน คือเขตคิซารากิเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ชุมชนบ้านเรือนของเหล่าตัวประหลาดหรอกนะ แต่ว่ามันยังมีประตูโทริอิที่ถูกตั้งอยู่ใกล้กับซอยโคมะซึ่งเจ้าประตูนี้แหละที่มันสามารถพาฉันไปกลับระหว่างจังหวัดต่างๆได้แค่ว่ามันจะไม่ได้โผล่มาที่เขตคิซารากิเหมือนเดิมเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีสถานีคิซารากิอยู่ด้วยอีก ฉันคิดว่า คุณอาจจะเคยได้ยินตำนานสถานีนี้มาบ้าง แต่ฉันบอกได้เลยนะว่าฉันเคยเจอมาจริงๆ เพราะมันน่ะอยู่แค่ในเขตคิซารากินี้เอง ถึงตัวสถานีมันจะค่อนข้างเก่าไปสักหน่อยแต่มันก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะ อ้อ แล้วก็ ยังไงซะนี่ก็เป็นจดหมายฉบับแรกที่ฉันเขียนมาหาคุณถ้าคุณเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็สามารถนำเรื่องนี้ไปเขียนเพิ่มเติมในหัวข้อคิซารากิได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่อ่านจดหมายของฉันจนจบนะคะ จาก เรคิเซนทาบิ บ้านหลังที่สิบเอ็ด สาวน้อยเวทมนต์แห่งบ้านยามากุจิ ถึงคุณพนักงานเรคิเซนทาบิ นี่ก็ครบกำหนดการพักงานของคุณแล้ว ยินดีต้อนรับกลับมาทำงานนะ ทางเราได้รับและอ่านจดหมายที่คุณส่งมาในครั้งก่อนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็จะขอตอบคำถามที่คุณได้ถามมาดังนี้ โดยจุดประสงค์ที่เราให้คุณพักงานนั้น มันก็เป็นไปตามที่คุณได้ระบุไว้ในจดหมายที่คุณส่งมานั่นแหละ เพราะทางเราเป็นห่วงคุณจริงๆและต้องการให้คุณพักผ่อน ต้องขออภัยด้วยนะที่เราไม่ได้ระบุจุดประสงค์ในการพักงานให้คุณอย่างชัดเจน เอาล่ะกลับมาเข้าเรื่องงานในครั้งนี้กันเลยดีกว่า โดยบ้านหลังที่คุณจะต้องไปทำในครั้งนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรซับซ้อนสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็อาจจะต้องเหนื่อยใจกับพฤติกรรมของเจ้าบ้านสักหน่อยนะ และแม้ว่ามันจะน่าปวดหัวสักแค่ไหนก็ช่วยตามน้ำเธอไปทีนะ เพราะอย่างน้อยๆมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่าการไปพูดต่อหน้าเธอว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นมันเป็นเรื่องไร้สาระ และก็เช่นเคยโปรดอ่านกฎและระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆก่อนที่คุณจะออกไปทำงานในครั้งนี้ ชื่อผู้ใช้บริการ ยามากุจิ มาเอริ ที่อยู่บ้าน บ้านเลขที่ห้าศูนย์สามซอยมาโฮริเขตคิซารากิยามานาชิ โดยคุณยามากุจิมาเอรินั้น คือสาวน้อยเวทมนต์แห่งบ้านยามากุจิ เอออันที่จริงมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอก คือเธอคนนี้เนี่ยแค่จูนิเบียวทำตัวเป็นสาวน้อยเวทมนต์เฉยๆทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเธอก็เป็นแค่ตัวประหลาดตัวหนึ่งในเขตคิซารากิเท่านั้น ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของเธอก็ไม่ได้มีอะไรมาก เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรผมยาวสีชมพูอ่อนที่มัดเป็นทรง twintail มีดวงตาสองสี โดยที่ข้างซ้ายจะมีสีฟ้าและที่ข้างขวาจะมีสีเหลือง เธอมักจะสวมชุดสไตล์โลลิต้าและชอบพูดจาเกินจริงอยู่เสมอ แต่ถึงกระนั้นก็ขอให้คุณช่วยตามน้ำเธอไปก่อน ซึ่งคุณก็จะได้รับผลกระทบที่ดีไม่น้อยเลยในบ้านหลังนี้ อิจิ กฎข้อที่หนึ่ง บ้านของคุณยามากุจินั้น เป็นบ้านที่มีสีชมพูและมีหลังคาสีแดงคล้ายกับผลสตรอเบอรี่ และถึงไม่บอกมันก็คงจะชัดอยู่แล้วว่านี่นะคือบ้านที่โดดเด่นที่สุดในซอยมาโฮริแล้ว อ้อก่อนที่คุณจะเข้าไปในบ้านก็อย่าลืมกดออดเรียกเธอล่ะเพราะเดี๋ยวเธอก็จะเดินออกมาต้อนรับคุณด้วยตัวเอง นี่ กฎข้อที่สอง คุณยามากุจิจะเริ่มแนะนำตัวเองด้วยประโยคที่เหยียดยาว ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วใจความของสิ่งที่เธอพูดมามันก็มีอยู่เพียงแค่นิดเดียว ส่วนตัวคุณเองก็ต้องแนะนำตัวให้เธอได้รู้จักด้วยล่ะแต่ว่าอย่าลืมล่ะว่าห้ามบอกชื่อจริงของคุณ แต่จงแนะนำตัวแค่ว่าคุณคือพนักงานทำความสะอาดเพียงเท่านั้น ส่วนเรื่องเสริมเติมแต่งก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณนั้นคือใครหรืออยากเป็นตัวอะไร สั่ง กฎข้อที่สาม โปรดเรียกเธอว่าสาวน้อยเวทมนต์แมรี่แห่งคิซารากิ และอย่าได้เผลอเรียกชื่อเธอหวนๆเพราะถ้าหากเธอได้ยิน เธอก็จะไล่คุณออกจากบ้านของเธออย่างแน่นอน ยง กฎข้อที่สี่ ตัวคุณยามากุจิจะไม่ได้เป็นคนบอกจุดทำความสะอาดให้กับคุณ แต่เธอจะให้คุณหมุนตู้กาชาที่ถูกตั้งอยู่ใกล้กับประตูหน้าบ้าน ซึ่งคุณก็จะมีโอกาสสุ่มได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และนั่นก็หมายความว่าสถานที่ที่คุณจะต้องทำความสะอาดก็จะมีเพียงแค่จุดเดียวในบ้านหลังนี้ โก กฎข้อที่ห้า กาชาในตู้นั้นจะสามารถสุ่มออกมาได้ทั้งหมดห้าจุด ซึ่งทางเราก็ได้เตรียมข้อย่อยเอาไว้ในแต่ละจุดดังต่อไปนี้ จุดที่หนึ่ง ห้องนั่งเล่น โดยที่ห้องนั่งเล่นของเธอนะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณก็จะต้องตะลึง โดยโทนสีห้องที่ถูกทาเอาไว้เป็นสีชมพูล้วน และข้าวของเครื่องใช้มากมายที่ดูเหมือนกับมันหลุดมาจากต่างโลก แต่ถึงมันจะดูไม่ธรรมดาและประหลาดมากแค่ไหนก็ตาม ก็ขอให้คุณฝืนชมห้องเธอออกไปว่า ว้าว นี่มันเป็นห้องที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะเนี่ย ซึ่งเมื่อคุณได้ฝืนพูดออกไปแล้วเธอก็จะตอบคุณกลับมาว่า คึกคึกคึกแน่นอนอยู่แล้วเพราะเวทมนต์ที่สุดยอดของฉันมันได้ทำให้เธอตะลึงในความงามของห้องนี้ยังไงล่ะแถมเจ้าห้องนี่มันก็ยังมอบสิทธิ์เข้าออกให้เธอเป็นพิเศษด้วยนะ จงสำนึกไว้ให้ดีล่ะ จุดที่ต้องระวังต่อมาคือหุ่นลองเสื้อที่ถูกตั้งอยู่มุมห้อง โดยปกติแล้วมันจะมีวิกผมใส่อยู่เสมอ แต่ถ้าหากคุณพบว่าหุ่นมันหัวโล้นอยู่ละก็ ก็ขอให้คุณช่วยหาวิกผมมาใส่ให้มันหน่อยแล้วกัน เพราะคุณก็คงไม่อยากจะรู้สึกถึงสายตาแปลกๆที่คอยจ้องมองมาที่คุณในระหว่างที่คุณทำงานอยู่ตลอด หากว่าคุณได้ยินเสียงซาแล้วปรากฏรูปบ่อน้ำในทีวี นั่นก็หมายความว่าคุณซาดาโกะกำลังจะมาหาคุณ เมื่อนั้นก็ขอให้คุณรีบออกจากห้องและหยุดงานของคุณไว้เพียงเท่านี้ เพราะถ้าคุณยังไม่รีบออกมา ตัวคุณก็จะถูกลากเข้าทีวีไปและต้องกลายเป็นซาดาโกะคนต่อไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ จุดที่สอง ห้องครัว ห้องครัวที่นี่นะก็เหมือนกับห้องครัวทั่วไปไม่ได้มีความหวือหวาหรือเวอร์วังแบบห้องที่แล้ว แต่ถ้าหากคุณได้พบเจอกับมีดลอยได้ที่กำลังหั่นลงบนเขียงเปล่าๆอยู่แล้วก็ ยังไงก็ขอให้คุณช่วยหาวัตถุดิบในตู้เย็นแล้วนำไปให้มีดนั่นหั่นต่อด้วยล่ะ เพราะว่าการทำแบบนั้นน่ะ มันจะเป็นการทำให้งานของคุณดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น นอกจากมีดแล้วมันก็ยังมีเก้าอี้ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เอง กำลังเคลื่อนตัวไปมาอยู่ในห้องครัวอีกด้วย ซึ่งถ้าหากคุณไม่ระวังตัวให้ดี มันก็อาจจะเลื่อนมาชนคุณจนคุณล้มลงไปฟาดกับพื้น นอกจากนี้ถ้าคุณได้เห็นแอปเปิลในตะกร้าบนเคาน์เตอร์ครัวกำลังถูกกินโดยใครสักคนที่ล่องหนอยู่ ก็ช่วยบอกเขาให้หยุดกินด้วยล่ะ โดยให้คุณบอกเขาไปว่าสาวน้อยเวทมนต์แมรี่แห่งคิซารากิจะมาลงทัณฑ์เขาด้วยเวทมนต์แห่งจันทราสีเลือดอย่างแน่นอน ถึงมันจะน่าอายแต่ถ้าหากคุณพูดแบบนี้ออกไปแล้วก็เดี๋ยวเขาคนนั้นก็จะหยุดกินไปเอง จุดต่อมา ห้องน้ำ โดยที่ห้องน้ำแห่งนี้ก็จะถูกชโลมไปด้วยสีชมพูเช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็อาจจะไม่ทำให้คุณต้องตะลึงเท่ากับห้องนั่งเล่น และเมื่อคุณเข้าไปแล้วก็ให้คุณสังเกตอ่างอาบน้ำที่อยู่หลังผ้าม่านพลาสติกสีแดงให้ดี ด้วยความที่ว่าตัวคุณจะต้องระวังไม่เข้าไปใกล้มัน ถ้าหากน้ำในอ่างมีสีดำ แต่ถ้าหากว่าน้ำในอ่างมีสีแดงก็ให้คุณช่วยเปลี่ยนน้ำให้ใสสะอาดด้วยล่ะ และในระหว่างที่คุณทำความสะอาดโถส้วมอยู่ ถ้าหากว่าคุณได้เจอกับเหรียญหนึ่งร้อยเยนในนั้นก็อย่าพยายามล้วงลงไปเก็บมันล่ะ เพราะถ้าหากคุณโลภและล้วงมือลึกลงไปแล้วก็ จากข้างในท่อชักโครกนั้นก็จะมีมือสีดำปริศนาที่จะโผล่มาลากคุณเข้าไปในบ่อขี้ จุดถัดมา ห้องนอน ภายในห้องนอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถ้ามีอีกาบินมาชนหน้าต่างก็อย่าได้ตกใจไปล่ะ เพราะนั่นน่ะมันก็เป็นแค่อีกาปลอม จุดถัดมา สวนหลังบ้าน ถ้าคุณได้เห็นเจ้าไอรีนสุนัขคอกี้ที่นอนอยู่ที่สวนหลังบ้านแล้วล่ะก็ ก็ขออย่าได้ลืมที่จะลูบหัวมันด้วยล่ะ มันน่ะชอบให้คนลูบหัวมาก หากว่าคุณได้พบเจอกับพุ่มไม้ปีศาจที่เต็มไปด้วยศพมนุษย์ถูกแขวนอยู่แล้วก็ ให้เมินมันเสียอย่าได้หันไปสนใจมัน ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงของใครที่กำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากคุณก็อย่าได้ไปสนใจมันเด็ดขาด เพราะเจ้าศพที่ถูกห้อยอยู่บนนั้นน่ะ มันกำลังพยายามที่จะหลอกล่อให้คุณต้องกลายเป็นศพอีกรายที่ถูกห้อยอยู่บนนั้นกับมัน โรคุ กฎ ข้อที่หก หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ให้คุณไปรับเงินค่าจ้างจากเธอที่ห้องนั่งเล่นได้ ซึ่งเธอ ก็จะให้เงินคุณมา เก้าพันห้าร้อย เยนเป็นค่าจ้าง ถึงตอนนี้คุณก็คงจะเริ่มรู้สึกแปลกๆสินะ ว่าทำไมทั้งๆที่คุณทำความสะอาดแค่จุดเดียวแต่คุณกลับได้ค่าจ้างที่เยอะมากขนาดนี้ ซึ่งเหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้น่ะ มันก็ไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนมากเลย สาเหตุมันก็แค่ว่าเธอคนนี้ อยากจะอวดรวยในฐานะสาวน้อยเวทมนต์ก็เท่านั้น นะนะ กฎ ข้อที่เจ็ด ตอนขากลับ คุณจะกล่าวลาเธอยังไงก็ได้ให้มันดูเกินจริงที่สุด เพราะถ้าหากคุณทำแบบนั้นไปแล้วล่ะก็ เธอ ก็จะประทับใจในตัวคุณมากๆและแน่นอนว่าเธอสามารถให้ความช่วยเหลือคุณในครั้งต่อไปได้ถ้าหากว่าคุณกำลังหนีตายจากบางอย่างมา ขอคุณอย่าได้ประเมินเธอต่ำไปเชียวล่ะเพราะถึงเธอคนนี้จะจูนิเบียวไปสักหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่ว่า เธอจะไม่สามารถจัดการใครสักคนให้ถึงตายได้หรอกนะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นกฎทั้งหมดที่คุณต้องทำภายในบ้านของสาวน้อยเวทมนต์อย่างเธอ และจากที่คุณได้ฟังมาแล้วทั้งหมดคุณก็คงจะรู้สินะ ว่านี่นะมันไม่ใช่งานที่อันตรายนักหรอก แต่ยังไงซะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน จดหมายของผู้จัดการบริษัท ถึง ไอสิ่งที่นายพูดมาในคราวก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยนะแม้ว่ามันจะเป็นความจริงก็ตาม แต่เอาเถอะสมัยนายยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกคนเป็นนายก็ชอบอวดรูปของเธอให้ฉันดูบ่อยๆนี่นะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเด็กชายข้างบ้านนายซะอีก ที่แท้ก็หลานสาวแท้ๆนี่เอง แต่เอาเถอะเอาเถอะ เรคีน่ะเป็นคนเก่งใช้ได้ ฉันรู้นะ ว่าคนอย่างนายนะคงไม่สปอยหลานตัวเองมากเกินไป ยังไงซะก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือเธอไว้ ถึงมันจะแค่นิดหน่อยก็ตาม แล้วก็ ฉันน่ะ จะไม่มีทางลืมอุบัติเหตุในวันนั้น เพราะถ้านายไม่เช่าเครื่องรางโอมาโมริจากศาลเจ้านั่นมาแล้วก็ เรื่องทั้งหมดนั่นมันก็คงจะไม่เกิดขึ้น จาก ผู้จัดการบริษัท ไคโด